สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่1คันนะครับผมก็เพิ่งไปเอามาเลยนะฮะว่าเดี๋ยวไปดูว่าเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับผมสวยงามมากครับคันนี้ก็รถชาวบ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าสวยแค่ไหนแล้วก็เป็นรุ่นไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมก็ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปดูกันเลยครับไป นี่นะครับเป็น TF นะครับผมซีเรียนเดี๋ยวเราไปดูที่ซีเรียนกันก่อนดีกว่าทุกคน ซีเรียน 4,800 นะครับผมเป็นดุมจีบนะครับคันนี้ รถชาวบ้านนะครับสวยเดิมๆเลยครับผมนี่พาดูนะฮะ เดิมๆนะครับผม เป็นหน้าแบบว่ารถนอกด้วยนะสวยงามมันเป็นยางคาดหน้าแบบว่าฟูโซ่แบบว่ายางใหญ่ๆ สวยงามนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามาดู กันว่าเป็นยังไงนะ นี่ สวยงามนะครับ พาดูภายใน ภายในนะครับผมก็เดี๋ยวมีเก็บเบาะนิดหน่อยนะครับแล้วก็นี่ผมไม่เคยเห็นนะแบบนี้ ก็แบบใหญ่สวยงามมาก เนี่ยทุกคน ก็คอนโซลหน้าอะไรเนี่ยครบเพราะว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับคันนี้ ก็จะครบเป็นธรรมดานะฮะ นี่ครับ โอเค ก็พาเดินดูนะครับผม คัสซีต้องบอกว่าคัสซีแกร่งมากนะทุกคนคันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาดู แบตยังดีอยู่นะครับผม คัสซีสวย น็อตยังเป็นรีเบสอยู่เลยนะเดิมรถเดิมจริงๆครับคันนี้ นี่ครับ รถเดิมนะครับผม พื้นไม่มีผุนะฮะ นี่บูทกระบอกดำก็ยังเต็มอยู่นะครับผมไม่มีผุเลยไม่มีสึกไม่มีอะไรเลยฮะ คือว่า ผมไปได้มานี่ผมคิดว่าพร้อมใช้จริงๆนะครับคันนี้ เนี่ยครับผม กระบะสวยงามมากนะครับคันนี้นี่คัสซีเดี๋ยวพาดูตรงที่รางแล้วนะเลี่ยมมากเลยครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์10 speed นะครับ เกียร์10 speed นะครับผม นี่ล้างแล้วเลี่ยมมากเลยฮะ กระบะสวยนะครับเดี๋ยวพาดูพื้นสวยงามมาก ตัวนี้ มาดูพื้นกันนะทุกคน นี่ครับ พื้นนะครับยังเรียบอยู่เลยนะพื้นคันนี้ สวยจริงๆครับ และอีกอย่างนะมีระบบลากแบบว่า เป็นน่าผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ลากสองคานได้หรือเปล่านะแบบนี้ครับผม พื้นยังดีนะครับกระบะยังดีทรงยังสวยอยู่นะครับผม เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับผมเป็น TF 220 แรงนะฮะซีเรียน 4,800 นะครับผมคัสซีเลี่ยมเลยฮะ รถชาวบ้านนะครับรถเขาใช้งานอยู่ฮะ นี่ครับ คัสซีสวยจริงๆ พี่ต้อม ทำไมใส่กางเกงขาวอ่ะ กางเกงขาวก็เปื้อนหมดอ่ะดิ คัสซีสวยนะพี่ต้อมคัสซีสวย สวย รถชาวบ้านเลยคันนี้ นี่ทุกคนระบบยกหัวเป็นไฮดรอลิกนะครับผม ก็เพราะว่าเอาอันนี้ออกนะ อันนี้ออก ดันตัวนี้ขึ้นนะทุกคนแล้วหัวมันจะขึ้นเลย เนี่ยหัวขึ้นเองนะ โคตรเท่ โคตรเท่นะฮะระบบ หัวไฮดรอลิกนะครับผม ครับนี่นะครับก็พามาดูคร่าวๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวรถมาล้างเสร็จอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวลูกค้าจะมาดูเดี๋ยวมาบอกนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผลสรุปแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้เดิมๆนะรถชาวบ้านนะครับผมโอเค ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับบ๊าย